ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะบัสบเกมมิ่งนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมาเปิดหา Ayaka ขวัญใจของผมนะ อี พี ที่สองนะครับ แล้วก็ขออภัยในเรื่องของคุณภาพของเสียงไมค์ด้วยนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปสุ่มกันเลยดีกว่า ผมอยากได้มามากนานแล้วนะครับ ก็ผมจะสุ่มให้รู้แล้วรู้รอดเลยนะ มา ก็หลังจากที่ผมเปิดไปครั้งแรก ผมก็ไปหมกมุ่นกับการฟาร์ม ตอนนี้มีเพชรประมาณพันหกร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาเปิดกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวขอเล่นสูตรเรนเจอร์ก่อนนะครับ พร้อมสามสองหนึ่งไป เฮ้ย Ayaka ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมเหลือบตาเห็นสีแสงสีทอง เมื่อกี้ผมไม่ได้มองโอ้ยันเฟย Ayaka อ๋อยังยัง Ayaka yes ผมได้มาแล้วนะครับคามิสโตะ Ayaka นะครับ ผมได้เธอมาแล้วนะครับ ก็ อ่า โอ้พูดไม่ถูกเลยครับ ผมดีใจมากครับมีสองตัวไหมสองตัวไหม ก็หมดแล้วนะครับคามิสโตะ Ayaka นะครับ ได้แล้ว ก็ โอ้โห ผมโอ้ผมพูดไม่ถูกอะครับ เดี๋ยวผมขอจบการเปิดสุ่มไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบนะครับ ใครที่กดที่ชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปปั้น Ayaka ก่อนนะครับ แล้วผมจะมารีวิวให้ทีหลังนะครับ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะเปิดดาบก็ได้นะครับ ก็รอดูได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ ครับ